โอเคก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ที่ชื่อว่าเกม Fisch นะครับ เราจะมารีวิวเบ็ดใหม่ที่ชื่อว่า Rod of Deep นะครับ เป็นเบ็ดใหม่ล่าสุด ซึ่งวิธีการที่จะได้เบ็ดมานั้นผมขอไม่ทำนะครับ เพราะว่ามีคนทำสอนแบบมากมายก่ายกองเลย คลิปสอนเต็มไปหมดเลย ผมจะขอไม่สอนแล้วก็ไม่ลงรายละเอียดในการแบบวิธีการหานะกัน ผมจะมาลงรายละเอียดในวิธีแบบ เอ่อรีวิวเบ็ดใหม่ว่ามีคุณสมบัติยังไง stat ยังไง ดียังไง ควร enchant ยังไงดีกว่านะครับโอเคเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ stat ของ Rod of Depth นะครับ ก็จะเป็นเอ่อนี่ครับเอ่อมี Lurk Speed ที่ หกสิบห้า Luck ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ Control ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Resilience ที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Max Kilo ที่ สามหมื่น นะครับ ซึ่งเจ้าเบ็ดตัวนี้มันดียังไง ดีตรงที่ว่ามันจะทำให้เรามี stand เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ แต่อ่ามันจะ bug อยู่นะ ถ้าเราดึงเบ็ดขึ้นมาแล้วเราเก็บแล้วเราดึงใหม่อ่ะอ่า มันจะ bug นะ ซึ่งถ้า stand ไม่ขึ้น skill ติดตัวของเจ้าเบ็ดนี้ก็จะไม่ติดนะครับ การที่เราจะแก้ได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนเบ็ดสลับแบบนี้ เพื่อให้ stand มันขึ้นมาแบบนี้ อ่า stand ดียังไง stand ก็คือ skill ติดตัวก็คือทุกๆการตกห้าครั้งจะทำให้ stand เราไปหยิบของในทะเลได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ อ่า ผมตกครั้งที่หนึ่ง นี่ อ่ะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า สังเกต stand เราดีๆนะ ปึ๊บ เห็นไหม stand เราจะไปหยิบปลาให้ในครั้งที่ห้าครับ ซึ่งไอปลาตัวเนี้ยจะได้ทั้งของได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี นับเป็นการตกเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะ ส่วนตัวผม ส่วนมันดียังไงควรใช้ยังไงอยู่ใน tier ไหนก็คือ ถ้าให้พูดกันตามตรงนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างเบ็ดใหม่กับออโรราในการใช้ฟาร์มนะครับ ผมเลือกเบ็ดใหม่ดีกว่า เพราะหนึ่งมีการควบคุมที่ดี หลอดที่ใหญ่ กิโลเยอะ แล้วก็มี lurk speed ที่เยอะ มีโชคที่เยอะก็คือเยอะทุกอย่างเลย จะแย่ก็คือหนึ่งเลยคือมันไม่มีอ่าเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนการเป็น mutate ในส่วนของเนี่ยของเบ็ดใหม่จะไม่มีจะมีในส่วนของการแบบหยิบหยิบปลาให้เราเพิ่มหนึ่งตัวทุกๆห้าครั้ง แต่เราทดแทนด้วยการใส่ Enchant Abyssal ครับ ซึ่ง Enchant Abyssal นี้ก็คือจะเพิ่มอัตราการเปลี่ยนเป็นอ่า Abyss Abyss นะ ก็คือ Mutate เนี่ยแหละปลากลายพันธุ์สิบถึงสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันห่าง มันห่างจากออร่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คิดว่าเออออร่าอาจจะห่างกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แล้วออร่าพอได้ buff มาก็ได้เงินที่เยอะกว่าใช่ไหมครับ ถูกครับออร่ายังได้เงินที่เยอะกว่าที่สุด แต่ในการที่มันเป็นในอยู่ในส่วนของ Enchant อ่ะ ในเรื่องของการที่แบบเป็นโชคติดตัวโชคทุกอย่างอ่ะ มันจะสามารถไปบวกใน Enchant ได้ครับ อ่า อันนี้คือ สิ่งที่แตกต่างนะ อาจจะที่เห็น สิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ โชคของแม่มด โชคของ game pass โชคของอาจจะโชคของเบ็ด โชคของเหยื่อ ก็คือจะมาเพิ่มในส่วนของนี้ได้นะครับ ถ้าเป็น buff mutate ติดกับเบ็ดนะครับ จะเป็นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตายตัว จะไม่เพิ่มนะครับ เหมือนของพวก Mystic Rod กับ Trident Rod นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตายตัวเลย แต่ถ้ามันอยู่ใน buff ที่เป็น Enchant นะครับ มันจะไม่ตายตัวนะครับ โชคทุกอย่างจะสามารถเข้าไปเพิ่มในของ Enchant Abyss เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตัวของ skill ติดตัวของเบ็ดนะครับ มันอยู่ในส่วนของ Enchant ซึ่งในเรื่องของโชคสามารถช่วยได้ ผมทดสอบมาแล้ว buff Abyssal ติดบ่อยกว่า buff Aurora อีก สิบ ตัว buff Aurora จะออกประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง ตัว แต่ Abyss อะ สามสี่ ตัวมีมีถึงบางทีถึง ห้า ตัวด้วย แล้วปลาที่ตกมาส่วนใหญ่อะจะติดติดเป็นแบบน้ำหนัก big นะ เพราะว่าด้วยความที่ขนาดของน้ำหนักที่รับได้อะเพิ่มเป็น สามหมื่น กิโล กับกันออโรราเพิ่มมีแค่ หกพัน ก็คือ rate เฉลี่ยพื้นฐานมันมันจะตกได้ size big big ทั้งนั้นเลยเห็นไหมที่ผมตกอะส่วนใหญ่อะซะส่วนใหญ่ size big แล้ว buff ใหม่คูณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับว่า buff ใหม่อะคูณตังเท่าไหร่ โอเค ผมก็เอาปลามาพิสูจน์กันให้ สาม buff เลยนะครับ ทั้ง buff Aurora buff Abyss แล้วก็ buff Luna นะครับอ่าถึงราคาห่างกันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอะเราจะมาเช็คในส่วนของเป็นแบบเวอร์ชันปกตินะครับ นี่ปลาทองเวอร์ชันปกติ ราคาจะอยู่ที่อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย แล้วถ้าเป็นออโรราล่ะอ่าปลาออโรรานี่ฮะจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะ สองหมื่นสี่พัน นี่คิดเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ หกจุดห้า นะครับ ก็คือ buff Aurora จะคูณประมาณ หกจุดห้า แล้ว buff Luna ล่ะอ่า buff Luna เป็น buff ใหม่อะที่คนสงสัยกันเหมือนจะคูณไม่เยอะนะ อาจจะเป็น เก้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ผมคิดว่าคูณประมาณใช่ใช่คูณประมาณ สองจุดห้า ครับ buff Luna ในส่วนของ buff Luna นะ แล้วส่วนของใน buff ของ Abyss buff ใหม่นะ นี่ออร่าสวยมากเลย คูณ จะคูณที่อยู่ประมาณ สามจุดห้า นะครับ ในส่วนของ buff buff Abyss ซึ่งผมว่ามันก็ไม่แย่นะ สามจุดห้า นี่ก็คือไม่แย่สามารถเราใช้เบ็ดนี้แทนเบ็ดออโรราได้แล้ว เพราะว่า หนึ่ง มี stat อะไรทุกอย่างคือดีกว่าหมด ทั้ง control ได้จับปลาง่ายอะไรง่ายหมด ซึ่งไอเบ็ดออโรราเนี่ย เวลาใช้อ่ะ มันจับยากนะ มันถึงต้องใส่ Hasty ทั้งเอ่อมี lure speed ที่ต่ำแล้วก็จับยากนะ มี control ที่น้อย resilience ที่น้อย แต่มันได้ปลาแพงกับกันกับปลานี้คือสามารถสแปมจับได้ control ได้ดี เหมือนมี skill Hasty เพิ่มขึ้นมานะ ก็คือพอใส่ Hasty มันจะเพิ่มกินวาวปลาไว้ห้าสิบห้าก็เป็น หกสิบห้า ซึ่งเท่ากับตัวนี้เลยนะ เหมือนว่าเราได้ Hasty ฟรี ได้ control ฟรี resilience ฟรีมาครึ่งหนึ่ง lucky ที่เยอะ แล้วก็เหมือนจะได้ Unbreakable ที่ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้น หมื่น กิโล ก็คือแบบ stat เนี่ยคือโอเคเลย เป็น stat ที่ดีมากๆ แต่ไม่ดีแค่ว่ามันจะไม่มี buff กลายพันธุ์ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถเติมด้วยการ enchant เป็น Abyssal สามารถเพิ่มให้เป็นปลากลายพันธุ์ได้ ซึ่งไม่ใช่แค่ปลาที่กลายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือว่าอะไรสามารถกลายพันธุ์ได้ ทางทั้งที่ปกติเวลาเราตกกล่อง มันจะไม่กลายพันธุ์ใช่ไหม กล่องสามารถกลายพันธุ์ได้ครับ นี่ครับ พวกกล่องอ่ะที่เราตกมาสามารถกลายพันธุ์ได้ แล้วพวก buff ต่างๆอ่ะมันจะไปรวมอยู่กับโชคของเราทุกอย่างนะ ผมรู้สึกว่า ในการตกอ่ะ buff Abyssal อ่ะติดบ่อยกว่า buff Aurora ทั้งที่มันห่างแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันรวมโชคของในส่วนของอื่นๆด้วย มันอยู่ใน enchant ไม่ได้ตายตัวที่อยู่ในเบ็ดนะ อันนี้คือข้อดีของ buff Abyssal แล้วราคาถึงอาจจะไม่สูงมาก แต่เราสามารถสแปมตกได้ถี่ขึ้น จับได้ง่ายขึ้น ตกได้ไวขึ้น โดยรวมก็คือ มันก้ำกึ่งนะ ในการเลือกใช้ เพราะว่าหนึ่งมันหายากราคาสูงที่คนทุกคนจะดูว่ามัน drop ลงมา เพราะว่าเออเป็นเบ็ดที่ราคาสูง การที่จะได้มาก็ยากในระดับหนึ่งนะ ต่างจากออโรราแค่มีคนเปิดออโรราให้แล้วเราก็ลงไปซื้อก็ได้แล้วจบใช่ไหม เบ็ดนี้คือ ถ้าเทียบกับราคาอาจจะอยู่น้อยกว่าออโรรานี้แต่การใช้งานผมคิดว่า ตกง่ายตกสบายกว่า เบ็ดออโรราแน่นอน ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็เออมีประมาณนี้นะครับสตรง stat stat ใหม่ปลาใหม่ให้ผม test ก็ประมาณนี้ครับออโรราก็ยังเป็นยืนหนึ่งในเรื่องของ อ่า buff enchant ที่แพงที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ให้เบ็ดไอ้ Sacred Rod นะ ผมก็เลยยังไม่สามารถรีวิวได้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย บายจ้า บายจ้า